หลังจากเดินชมในพิพิธภัณฑ์มาสักพักสักครู่แล้วนะคะ จะพบว่าที่นี่สะสมของไว้เยอะแยะมากมายหลากหลายประเภทมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัว พวกอุปกรณ์ พวกกระบุง ครกสาก โทรศัพท์ ทุกอย่างจริงๆค่ะในนี้ในพิพิธภัณฑ์ของเก่าที่นี่มีทุกอย่างนะคะ แล้วก็ของในนี้เยอะมาก แล้วก็ที่มาที่ไปของแต่ละที่พบที่วัดบ้าง แล้วก็มีชาวบ้านนำมาถวายให้เป็นสมบัติของวัดบ้างนะคะ แล้วก็ ของเก่าแต่ละประเภทเยอะมากๆเลยค่ะที่นี่สำหรับใครที่ชอบไปสายพิพิธภัณฑ์หรือว่าสายวัด สวยๆวัดเก่าๆที่มีพิพิธภัณฑ์ให้ชมนะคะ มาที่นี่ได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถือว่าเจนโชคดีมากเลยนะคะ วันนี้ที่ได้เข้ามาชมด้านในพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์นี้อยู่ใต้พระอุโบสถหลังใหม่นะคะ ทุกคน จะมีของ ทีวี แตร ปืน มีด เครื่องครัว ครก สาก สังฆภัณฑ์ แล้วก็จะเป็นพวกถ้วยชามกระเบื้อง ทุกอย่างมีหมดนะคะ เป็นของทางวัดด้วย แล้วก็มาจากญาติโยมที่ใจบุญนำมาถวายเพื่อเป็นกุศล แล้วก็ให้เป็นสมบัติของทางวัดนะคะ จะบอกว่าของเยอะมากเลยค่ะทุกคน เดินไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ยังเดินชมไม่หมด เดินชมไม่ทั่วเลยค่ะ แล้วของแต่ละชิ้นที่อยู่ในนี้นะคะ ประเมินค่าไม่ได้นะคะ ทุกคน มีแม้กระทั่งเปลือกหอยนะคะ หนังงูนะคะ แล้วก็ เขาควาย ทุกอย่างเลยค่ะ ทุกอย่างจริงๆสำหรับใครที่ชอบสาย พิพิธภัณฑ์ของเก่า แล้วก็มาชมของเก่าแล้วได้ความรู้ด้วย แนะนำให้มาที่นี่เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเดินชมกันต่อนะคะ รบกวนหลวงพี่ <laughs> นั่งรอสักครู่ <laughs> หลวงพี่กับท่านเจ้าอาวาสใจดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนเปิดให้ชมนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถึงบ้านตอนไหนค่อยว่ากันนะคะ ทุกคน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้มาอีกเมื่อไหร่นะคะ ขอเก็บตวง ความงดงามแล้วก็สิ่งล้ำค่าที่ได้เห็นวันนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ ตู้ด้านนอกก็จะเป็นถ้วยพวกกระเบื้อง ถ้วยชามสังฆภัณฑ์ที่ ขุดได้จากในวัด แล้วก็ชาวบ้านนำมาถวายก็จะมีแตกหักบ้างเป็นบางชิ้นบางอันเนื่องจากความเก่าแก่นะคะ แล้วก็บางอันก็ยังคงสมบูรณ์อยู่นะคะทุกคน